สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัตยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อยกระดับการคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม ผ่านระบบทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม Zoom Meeting จากห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการตรวจแรงงานของพนักงานตรวจแรงงาน ตามกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายกันประพิษประดับการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสาวปัทวรรณสังช่วย นางสาวปัญญาแหวนวง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวจิตติมายอดศรี นักวิชาการแรงงาน จัดอบรมโครงการสร้างเครือข่ายด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กลุ่มพนักงานราชการ เพื่อป้องกันและลดอัตราการประสบอันตรายรุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมเดอะพีคบูติก จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี และเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ หลักการเบื้องต้นเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน และมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน สร้างการรับรู้ตามสิทธิพึงได้รับเงินทดแทน จากกองทุนเงินทดแทน และลดสถิติการประสบอันตราย และโรคจากการทำงานกลุ่มพนักงานราชการ ซึ่งมีผู้เข้าอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากการจัดสรรเงินดอกผลของกองทุนเงินทดแทนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางณัตยาธรรมรัตน์ นางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางกัลยายอดรัตน์ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน และนางสาวสวรักษ์พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าอบรมโครงการยกระดับงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เพื่อความเป็นเลิศด้านการบริการและการมีส่วนร่วมผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม Zoom Meeting จากห้องประชุมชั้น แปด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับทิศทางการบริหารและการยกระดับมาตรฐานการบริการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ในวิกฤตการณ์โรคระบาดโลก ระเบียบคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์ อัตราเงินที่จะจ่ายและระยะเวลาการจ่าย การยกระดับการปฏิบัติงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง และแนวปฏิบัติงานกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานพิธี
วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายสุชาติ ภควนิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระดับภาค กลุ่มจังหวัด ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ซูม จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีโดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานการประชุม ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงาน สาขาสีรถยนต์ ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันจำนวน สิบห้า คน และจะดำเนินการแข่งขันในวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงฝึกงานช่างสีรถยนต์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายคณะตรวจประเมินการรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า เข้าตรวจประ